ก็ มารับชมครับขบวนหนึ่งหกเก้าครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามา ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้าป๊าสตอรี่นะครับ ออกเป็นขบวนหนึ่งหกเก้าครับ กำลังจะเข้าถึงสถานี นะครับ ครับมาแล้วครับรับชมครับ ผ่านไปแล้วครับ
ห้วยสักหนึ่งเก้าสามศูนย์ก็ห้วยสัก
ครับหนึ่งเก้าสามศูนย์ ยันเหนือไว้สักหนึ่งเก้าสามศูนย์
ก็ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวนหนึ่งหกเก้าครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้าป๊าสตอรี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ กับบรรยากาศที่ สถานีครับ
ขบวนหนึ่งเก้าประมาณน้อยเที่ยงคืนสามศูนย์จะสองเก้าห้องหมายทางขบวนปลักครับ
ครับสวัสดีครับ
รอแปดสี่ว่าสองสองครับ